ตัวอื่นคุณได้แบบนี้ไหมล่ะเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย Delta ขึ้นมาจากนะ52นะขึ้นมา107แต่ถามว่าในฮ่องกงเนี่ย ก็มีอยู่ 7-8 ตัวที่ขึ้นแบบนี้ ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะฮะในอเมริกาเนี่ย ก็เป็นร้อยๆตัวที่ขึ้นแบบนี้แต่ประเทศไทยก็มีตัวเดียว มัน run ตามกำไรกับ run ตามคนทำคือหุ้นไทยมันออกแนวนี้ไงคุณต้องรู้ว่าตัวไหนใครจะทำมันไม่ใช่บอกว่าตัวเนี้ยกำไรไตรมาสนี้จะโตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่เจอหรอกเรื่อง tariff อะไรเงี้ย คือมันวิเคราะห์เชิงพื้นฐานไม่ได้ กีตาร์เข้าใจไหมใช่นี่มันเป็น money game ไงคุณก็ต้องไปถามเขาว่าเขาพอยังเขาพอเดี๋ยวเขาก็จะ short ลง ก็เป็นอยู่แค่นี้แหละนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมาถามว่าหุ้นนี้เป็นไงหุ้นนี้เป็นไงอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็ทำให้หุ้นตัวอื่นนะกีตาร์เขาก็ไปต่อไม่ได้ด้วยคือเขาก็ขึ้นกันอยู่ดีๆ Delta ลงเนี่ยลงมา50เนี่ยแล้วตัวอื่นเข้าไปไงเขาไปไม่ได้
Follow the money.
แต่ถ้ากีตาร์จะแตะมาที่ตลาดหุ้นไทยอ่ะ คุณเล่น Delta ตัวเดียวนะครับพี่ให้ดู Delta ก็ได้นะครับว่า Delta คุณจะเป็นยังไง นะครับ แต่พี่วิเคราะห์แล้วเนี่ย โอกาสผิดมากกว่า 50% กีตาร์เข้าใจไหม แต่ถ้าพี่วิเคราะห์เมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นเซนเป็นเสี่ยวหมี่หรือเป็นไอตัวของหุ้นอเมริกา
ค่ะ
มันมีโอกาสผิด 10% ที่จะผิดพลาด
อาทำไมมันต่างกันคะมันต่างกันตรงไหนคะ
มันต่างที่มัน run ตามกำไรกับ run ตามคนทำไง มัน run ทำมือทำไงไอ้นี่มันมือทำไง ถ้าเราดูตรงนี้นะ PE ของ Delta เนี่ยDelta เนี่ย นะครับ มันควรจะขึ้นมาบริเวณไหนนะครับก็บริเวณก็บอกว่าไอ้ neckline ที่มันหลุดลงไปนะฮะ มันจะมีมันก็ขึ้นมาประมาณสักโซน108นะฮะไอ้ตรงนี้ไม่ถึงว่าตอนหลุดตรงนี้ควรจะลงมาแถวๆนี้นะควรจะลงมาแถวๆ4แล้วก็ควรจะเด้งขึ้นไปจาก neckline ที่หลุดนะฮะ โดยหลักเนี่ยเขาก็มันก็ควรจะ rebound มาแถวๆโซนที่เป็น neckline นะฮะก็ประมาณ100 110 110แล้วก็จะจบพี่ถึงบอกว่าขึ้นมา110แล้วเนี่ยขึ้นไป140อีกก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเพราะถ้าหุ้นไทยจะขึ้นเนี่ยคือต้องเอา Delta ขึ้น เพราะเขา corner อยู่ไง วันนี้เมื่อเช้าขึ้นไป Delta ขึ้นไปก็ขึ้นไปแล้วถามว่าทำไมกูไม่เล่น Delta เลยล่ะ กูก็เล่น Delta ตัวเดียวนี่แหละ นะครับ คือมันเป็นตัวที่ทำให้เซตภาพเซตมันดูดีแต่มันคือ Delta ตัวเดียวนะ ตัวอื่นคุณได้แบบนี้ไหมล่ะเนี่ยขึ้นมารอบนี้ Delta ขึ้นมาจากนะ52นะขึ้นมา107แต่ถามว่าใน ฮ่องกงอ่ะก็มีอยู่ 7-8 ตัวที่ขึ้นแบบนี้ ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะฮะในอเมริกาเนี่ยก็เป็นร้อยๆตัวที่ขึ้นแบบนี้แต่ประเทศไทยก็มีตัวเดียว
อืม
คือความเสี่ยงของเราเยอะไหมฮะมีหุ้นที่จะต้องเล่นแล้วได้กำไรหมายถึงว่าไม่ใช่ซื้อ100หุ้น200หุ้นนะหมายถึงว่าคุณใส่เงินไปเยอะๆมันได้ตัวเดียว
อืม
นะครับแล้วจะมี Advance อีกตัวหนึ่งก็เป็นหุ้นที่อยู่ในเครือข่ายของเราบอกว่ามันก็ยังดีอยู่นะอย่าง Advance เนี่ยที่เราเลือกมาก็ Advance มี GULF มี CPF อะไรเนี่ย นะครับ มันก็ต้องเลือกในแนวที่มัน safe นะครับ ส่วนคนที่จะไปเล่นหุ้นอื่นนะ คุณต้องมีข้อมูลมีความรู้เองว่าตัวไหนใครเขาจะทำคือหุ้นไทยมันออกแนวนี้ไงคุณต้องรู้ว่าตัวไหนใครจะทำ นะครับ มันไม่ใช่บอกว่าตัวเนี้ยกำไรไตรมาสนี้จะโตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่เจอหรอกเรื่อง tariff อะไรเงี้ย คือมันวิเคราะห์เชิงพื้นฐานไม่ได้ กีตาร์เข้าใจไหมครับ
อืม งั้นเราก็ใช้สูตรเค
คุณต้องไปถามคนทำราคา
ยากใช่ไหม
มันคนละเรื่องกันอ่ะใช่นี่มันเป็น money game ไง
อืม
คุณก็เล่นได้ Delta ตัวเดียวแล้ว short ไหม คุณก็ต้องไปถามเขาว่าเขาพอยังเขาพอเดี๋ยวเขาก็จะ short ลง ก็เป็นอยู่แค่นี้แหละนะครับแต่เราพูดให้คนที่ติดหุ้นฟังเนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องเพราะเราพูดมา3 ปีแล้วถูกไหม เขาก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม คือคนติดมันเหมือนกับติดการพนันจะเอาคืนนะเพราะฉะนั้นโซนของหุ้นขึ้นมาพี่ไม่รู้หรอกว่าโซนไหนนะครับ แต่พี่รู้ว่าคนติดหุ้นนะถ้าไม่เท่าทุนไม่ขาย มันจะติดกันไปชั่วนาตาปีถามว่าไม่มีหรอกคนไทยติดหุ้น
อืม
พี่ให้ดูไหม ว่าทำไมพี่ถึงพูดบ่อยๆว่า มันยากนะที่หุ้นไทยจะขึ้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า ภาพชัดๆเนี่ยวันนี้เราอยู่ในฐานะอะไรกันคนไทย นะครับ แล้วถามว่าเฮ้ยพี่เอาตัวรอดคนเดียวไม่พี่ไม่ได้รอดคนเดียวใครไปต่างประเทศกับพี่เมื่อ2 ปีที่แล้วก็รอดหมดนะฮะ กีตาร์ดูชาร์ตนี้มันบอกการซื้อขายของนักลงทุนนะฮะ ช่วงที่เซ็ตอยู่นะฮะเนี่ย นะครับในรอบที่3408จำได้ไหมฮะ คนไทยเนี่ยขายหุ้นไปแสนแสนเนี่ยรวมกันก็คือประมาณ120,000แต่วันนี้เราซื้อหุ้นมาทั้งหมด
ค่ะ
960,000นะฮะจาก 1,700 1,800 มาเนี่ย ใครติดหุ้นนะ กองทุนนี้ก็ 400,000 กว่าช่วงที่หุ้นเริ่มขึ้นกองทุนนะยังเป็นขายอยู่นะ21 ล้านนะ 21,000นะแต่วันนี้ ล่าสุดเลยถึงเมื่อวันศุกร์อ่ะ กองทุนเป็นฝ่ายบายอยู่ 479,000 ก็คือเงินรายย่อย มันเห็นภาพว่าคนไทยติดหุ้นรวมกันทั้งหมดเท่ากับฝรั่งขายเนี่ย 962,000 หุ้น แล้วหุ้นจะขึ้นไปได้ยังไง ฝรั่งก็จะมาใจดีทำหุ้นขึ้นเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวว่า PE เท่าไหร่นะมันเกี่ยวกับว่า เฮ้ยตราบใดถ้าเราไม่มีอะไรที่มันวิเศษมากๆนะครับ เขาก็ไม่มาดูต่ออีกหน้าหนึ่ง ต่างชาติเขาถือ short อยู่นะครับจนถึงวันนี้เขายังถือ short TFEX อยู่นะครับ เขาก็ไม่ได้ถือ long นะ เขาถือ short อยู่
ค่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้เราก็มีเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องอะไรกันก็ว่ากันไปคือเรามีความหวังเนี่ย ว่าหุ้นจะขึ้นแล้วเราจะหลุด นะครับ ติดรอบก่อน Delta เนี่ยฮะ173อ่ะคุณรู้ไหมเขาทำอะไรวันนั้น เขาทำให้คุณติด173พี่จ้าจำได้ไหมครับเขาออกหุ้นกู้แปลงสภาพที่ไต้หวัน
อืมค่ะ
แล้วเขาบอกว่าให้มาแปลงเป็น Delta ไทยที่ราคา190 คนก็นึกว่าแปลงสภาพ190อันนี้คุณต้องย้อนไปดูนะถ้าคุณเช็คข่าวนะ
ค่ะ
นี่เหลือ190นี่มันลง51เพราะฉะนั้นตอนที่คุณได้ยินข่าวว่าเขาจะมีออกหุ้นกู้แปลงสภาพแล้วคุณขายนะ150ตัวนี้คุณมาซื้อใหม่คุณได้เพิ่ม3หุ้น คุณเข้าใจยังว่าถ้าคุณมัวแต่ไปฟังข่าวเหมือนกับวันนี้ที่คุณฟังเรื่องทรัมป์เรื่องจีนว่ามันจบเนี่ย คุณก็ติดอยู่ดี คุณก็ไม่รอดนะคุณต้องไปหาวิธีเล่นหุ้นแบบใหม่แล้วนะฮะ นะครับหุ้นเนี่ยต้องเลือกหุ้นก่อนแล้วถ้าเป็นหุ้นดีติดได้ อันนี้ก็ดีดีอ่ะคุณต้องไปเปรียบเทียบนะฮะในอุตสาหกรรมเดียวกัน P ตัวนี้เป็นหุ้น corner ครับ อันนี้คืออนาคตของเซ็ตครับแล้วตอนนี้เขาก็จะมาถามว่าหุ้นนี้เป็นไงหุ้นนี้เป็นไงอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็ทำให้หุ้นตัวอื่นนะกีตาร์เขาก็ไปต่อไม่ได้ด้วย ถูกไหมครับ คือเขาก็ขึ้นกันอยู่ดีๆ Delta ลงเนี่ยลงมา50เนี่ยแล้วตัวอื่นเข้าไปไง เข้าไปไม่ได้ ถูกปะ
อ๋อเมื่อสักครู่อาจารย์แชร์
แล้วคน
อยู่หรือเปล่าคะอาจารย์แชร์กราฟอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่แล้วก็ดึงออก แล้วก็
ค่ะ
เพราะว่า ดูกราฟทั้งหมดละ กำลังบอกว่าเล่นหุ้นไทยเนี่ยมันยากนะฮะในสถานะแบบนี้คนที่ ฟังอยู่แล้วไปลงทุนเองโดยไม่มีความรู้ ก็ไปย้อนดูก็ได้นะครับตั้งแต่ทำมาคุณกำไรหรือขาดทุนนะคุณเล่นหุ้นไทยเนี่ยก็มีวันก่อนก็ลูกศิษย์ก็โพสต์มาก็บอกมีหุ้นตัว Delta แล้วพี่ถามว่า Delta เป็นหุ้นตัวเดียวที่สามารถเล่นได้เยอะๆนะ แล้วก็ขายได้นะ แต่ถ้าตัวอื่นคุณเข้าไปเนี่ยคุณอาจจะติดแล้วก็ขายไม่ได้นะ คืออย่างนี้หุ้นไทยขึ้นเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าหุ้นไทยมันขึ้นทุกตัว นะครับ
อืม
คุณมันยังไม่ได้อยู่ในสภาพอะที่แบบว่าแล้วตัวนี้เป็นไงตัวนี้เป็นไงตัวนี้เป็นไงคือมันยังอยู่ในสภาพที่มันวิเคราะห์ไม่ได้ไปหลายตัวเลยตัวไหนตัวไหนแต่เพราะว่าภาพรวมเนี่ย มันยังไม่ได้มันยัง ไม่ได้เข้าขั้นของการเก็งกำไรว่าหุ้นตัวไหนก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่น TFEX มาลองมาอย่างเงี้ย นะครับ ก็ได้เยอะนะครับ 300-400% นะ แต่คนที่ short มาเขาบอกก็ได้เยอะนะแต่คุณต้องเป็นเนี่ย คุณต้องทำเป็นไม่ใช่บอกเอานี้เล่น future ถ้าฟังคนอื่นอยู่เล่นยังไงก็เจ๊งคุณเล่นทองคำ gold future ยังไงก็เจ๊งแต่คุณซื้อทองคำแท่งเนี่ยพี่บอกเลยคุณซื้อวันนี้ก็ได้ ถ้าคุณยอมรับว่ามันจะลงได้นะแล้วคุณก็ซื้อไปแล้วคุณอีก 2-3 ปีคุณมาดูใหม่ แล้วคุณจะบอกว่าทฤษฎีของพี่มันถูกก็คือทองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าคุณไป
อืม กระทั่งว่า new
long gold future ที่ 3,500 แล้วคุณขาดทุน
เกิน
90,000 แล้ว คุณถูก cut loss คุณถูก force sell ไปหมดแล้วแล้วต้องจ่ายตังค์เพิ่มโบอีกเท่าตัว มันคนละทองนะ ต้องดูให้ดี นะครับ พี่กีตาร์ถามว่ายังไงนะ
เกิน 3,500 เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ All time high หรือว่า
เป็นไปได้หมด
New high
คืออย่าถามว่าเมื่อไหร่ถ้าถามว่าเกิน 3,500 ไหมเกินแน่นอน แต่จะถามว่าเมื่อไหร่แล้วก็จะถามว่าแล้วมันลงไป 2,700 ก่อนไหมอันนี้มันตอบไม่ได้ อันนี้มันตอบไม่ได้ถ้าได้เนี่ยนะครับพี่ก็คง ขายทุกอย่างไปซื้อทองใช่ไหม แต่พี่ก็รู้ว่าทองไม่ได้ตัวที่ทำผลตอบแทนสูงสุดในรอบ10ปีที่ผ่านมาผลตอบแทน 13% ต่อปี
อืม
NASDAQ เนี่ยนะครับถ้าย้อนกลับไปนะ10ปีนะฮะหรือย้อนกลับไปตั้งปี 2008 NASDAQ เนี่ย ผลตอบแทนสูงสุดฮะสูงกว่าไอ้ทองคำเนี่ย4เท่า แต่ NASDAQ หุ้นตัวไหนเห็นไหมมันก็จะเฮ้ย NASDAQ ซื้อกองทุน ไม่ใช่
ไม่ใช่ Index
ซื้อตัวไหน
รายตัว
แต่ถ้าคุณกำไรเยอะเนี่ยใน NASDAQ มีเยอะเยอะมากคุณซื้อนาวมาคุณซื้ออะไรมาเนี่ยนะครับตั้งแต่มัน10เหรียญแล้วตอนนี้มัน1,000เหรียญนะมันแล้วก็กำไรแล้ว PE เขาไม่ได้แบบว่า เกิดฟองสบู่แบบสมัย .com อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ต้องแยกแยะเลยตรงเนี้ยนะครับว่าเราเล่นการพนันแต่ถ้าเราจะลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย เลือกหุ้นดีๆแล้วจังหวะที่มัน panic แล้วก็ซื้อเดี๋ยวก็เกิดอีกครับเดี๋ยวก็เกิดอีกคิดว่าไตรมาส 3เนี่ยก็จะเกิด panic แล้วคุณก็บอกอ้าวไหนบอกจบไงไหนว่าสงครามจบไงไหนบอกเรื่อง tariff จบไง มันก็จะมีเรื่องอื่นมาอีกเพราะว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันไป push เงินเฟ้อ การ push เงินเฟ้อเนี่ยมันทำยังไงมันก็จะทำให้คนที่เขาเป็น คนที่เป็น conservative ในแง่ของการใช้ ปัจจัยพื้นฐานในการลงทุนจริงๆเนี่ยนะฮะ อันเนี้ย เขาก็ดันทองต่ออีกครับเราก็จะขายหุ้นนะ ก็เป็นอยู่เนี่ยแต่หุ้นมันก็จะไม่ผ่านเว้นแต่คุณไปซื้อหุ้นอะไรก็ไม่รู้ของคุณเนี่ย
อืม
นะครับแต่ถ้าคุณซื้อหุ้นที่มันเป็นหุ้นแห่งอนาคต
ค่ะ
นะครับมันก็ไม่ผ่าน เอางี้ดีกว่าหุ้นอะไรที่คุณไม่ต้องใช้มันก็ได้นะเป็นหุ้นที่จะขึ้น คุณไม่ใช่มือถือได้ไหมล่ะได้ นั่นแหละหุ้นพวกนี้จะขึ้น แต่คุณต้องกินข้าวไหมต้องกินไม่กินคุณตายอ่ะ ราคาข้าวตกเป็นแบบนี้ โอเคป่ะมันยุคมันเปลี่ยนนะวิธีคิดมันต้องเปลี่ยนด้วย
อืม อา
คุณไปคิดแบบเดิมไม่ได้ เข้าใจไหม
ค่ะ
เดลต้าขึ้นมาตัวเดียวเนี่ยไม่กิน
งั้น
Delta ไม่มี Delta ได้ไหมได้ แต่ต้องมีมันไหมต้องมีตอนมันลงไป5ลงไป60เราก็ซื้อเนี่ย ขึ้นมาตัวนี้เราก็ขายมันไม่ต้องมีมันก็ได้ ใช่ไหมครับ คือตอนนี้มันเป็นยุคที่อะไรไม่จำเป็นเนี่ยเราไม่มี AI ได้ไหมก็ได้ไงแต่ถ้าเรามีเราก็หาเงินได้ <laughs> มากขึ้น เราหาเงินไปแล้ววันหนึ่งเงินอาจจะไม่มีค่าก็นี่ไงก็เลยเราต้องไปซื้อทองคำไว้ไง ใครเชื่อว่าบิตคอยก็ไปซื้อบิตคอยไว้มันก็หรือไปซื้อที่ดินไว้ชื่ออะไรไว้มันก็เป็นการหาเงินแล้วมาอย่างพี่เนี่ยพี่เทรดทองคำนะครับอย่างรอบแล้วถ้าพี่ได้ไป18ล้านพี่ก็ซื้อทองคำแท่งเลย
อืม
ก็โอเค ก็แค่นั้น
ค่ะ
แล้วพี่ก็จะหยุดไปนานๆเลยเพื่อลดความโลภความอยากได้ของตัวเองแล้วเดี๋ยวก็จังหวะดีๆพี่ก็
ได้จาก ขา short
short หมด
หรือได้จากขา long คะอาจารย์คะ
รอบที่แล้วจาก long มา
Follow the money.